ใช่ผมคิดว่ามันมีผลทำให้มันเลวร้าย โดยเฉพาะกับการเมืองภายใน คือมันเป็น confirm สิ่งที่พวก elite ทั้งหลาย ในฝ่ายอนุรักษ์นิยม
เชื่อ
คิดและเชื่อว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ตัวขับดัน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามาโดยตลอดแล้วมันก็ตอนนี้มันก็คือ ยิ่งยิ่งนายกแพทองธารไอ้โทรศัพท์อันนั้นนะมันทำให้ทุกอย่างพัง
อืม
สำหรับสำหรับทักษิณแล้วมันคือพัง สำหรับฮุนเซนแล้วมันคือชัยชนะของเขานะที่ทำให้คือเวลาเราคุณจะทะเลาะกับใครเนี่ยนะคุณเด็ดหัวก่อนได้เนี่ย แปลว่ารัฐบาลคอมมานด์ไม่ได้นะตอนเนี้ยตอนนี้สภาพที่เป็นอยู่เนี่ย ฮุนเซนเขาเขาเป็นนักสงครามนะเขาเป็นคนที่เคี่ยวกำเรื่องนี้เขารู้ว่าเขาทำลายจุดอ่อนของไทยตรงไหนได้ก่อน
อืม
จุดที่เปราะบางที่สุดคือความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพ
ครับ กับรัฐบาล
กับรัฐบาลเพราะฉะนั้นฮุนเซน เล่นจุดนั้นก่อนเลยเขาไม่แคร์หรอกคุณ เพราะว่าอย่างที่เราพูดพูดกันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์บนผลประโยชน์เมื่อไรที่อีกฝ่ายหนึ่งหมดประโยชน์เนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ไม่รอรีรอหรอกที่จะที่จะเล่นเพราะว่า ถ้าเราอธิบายด้วยแว่นทางเศรษฐกิจเนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ในวันแรกๆที่พรรคเพื่อไทยขึ้นมาทางทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นคนสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดผมจำได้ สมเด็จฮุนเซนกีดกันคุณพิธาแบบวันนั้นเราก็ยังแปลกใจ <laughs> โอ้ยทำไมด่าพิธาเลยขนาดนี้คือทั้งฮุนมาเนตน่ะกับพิธาน่ะเขารุ่นเดียวกันเขาน่าจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมถ้าเกิดว่าการเมืองมันเป็น
มันมัน
การเมืองอย่างที่มันพึงจะเป็นน่ะ
อา การเมือง โพรเฟสชันนัล หน่อย <chuckles>
ใช่ผมยังคิดว่าป่านนี้โอเคคุณพิธาเป็นนายกแล้วคุณฮุนมาเนตเขาคงจะคุยกันรู้เรื่อง เขามีการศึกษาเหมือนกันเขารู้ว่าเกมโลกใหม่มันเป็นอย่างไรแต่ปรากฏว่ามันถูกครอบงำด้วยไอ้โลกเก่าอ่ะ
ครับ
มันเลยเป็นแบบนี้เนี่ย ตอนแรกคุณเซนก็ยังคิดว่าโอเคถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลทุกอย่างที่เขาอยากจะได้ในผลประโยชน์ที่เป็นทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะถ้อยทีถ้อยอาศัยและเอื้อเฟื้อต่อกันได้มากกว่านี้
ครับ
ปรากฏว่า ทักษิณทำให้ไม่ได้นะ ตอนนี้มันถ้ามองในแง่ทักษิณไม่สามารถ deliver อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ ที่เป็นตัวเงินได้เลย
ให้
กับประชาชนไทยยังทำไม่ได้อย่าว่าแต่กับกัมพูชา
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าฮุนเซนก็คำนวณแล้วล่ะทักษิณไม่มีนับต่อจากนี้ไปนะไม่มีทางที่จะกลับคืนทางการเมืองได้ต่อไปคือ
อืม
มีอำนาจในระดับอย่างที่เคยมี ในขณะที่ฝั่งกัมพูชานะยังไงเสีย ต่อให้ลูกชายมันดื้อขนาดไหนกูก็ยัง control มันได้วะ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ